بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا أخذناهم بما كانوا يكسبون وقال تعالى أيضا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธาในโลกดุนยานี้ จะต้องพยายามขนขวาย ทางรอดในอาคิเราะห์ ไม่ใช่ขนขวายทางรอดในดุนยา เพราะริซกีอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นล้านล้านปี แต่ คนทุกวันนี้อยู่ในสภาพที่กลับตาลปัตร แสวงหาทางรอดในดุนยา อาคิเราะห์อย่างไรก็ตามไม่สนอะไรทั้งสิ้น มันก็เป็นเหมือนกับคนกาฟิรีนไง ให้รอดในดุนยาทำงานจนหัวหดก้นขวิด ไม่มีเวลาในการที่จะให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องว่า คนเหล่านี้ไม่ให้ความสำคัญ กับริซกีที่ได้มาจะฮาลาลหรือฮารอมก็ตาม ฟะฮุมละบิฮาซา ลายัสตะฮิกูนัสซวาบะอะลัลอามันคนเหล่านี้เขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้รางวัลในการปฏิบัติอามันของเขาเรื่องของ รุกลอิสลาม วะอิงกานะซอลิฮันถึงแม้ว่าจะเป็นคนดี ถึงแม้ว่าจะเป็นคนดี สังคมเขานับหน้าถือตาให้เกียรติเพราะเป็นคนดีมารยาทดี ทำไมล่ะจึงไม่รับ ลิอันนะฮุมกุฟฟารุนลัมยักซุดูบิฮิไอยานาลูซวาบะร็อบบิฮิมเพราะพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่มุสลิม ไม่ใช่มุสลิม ไม่ได้ตั้งใจ ในการปฏิบัติอามันนั้นเพื่อจะให้ได้รางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลายับตะกูนบิฮิริฎอคอลิกิ และเขาไม่ปรารถนาที่จะได้รับการยินดีจากผู้สร้างของเขาคืออัลลอฮฺ วัลกาฟิรุ มุอากิบุนอะลากุฟริฮิวะฎอลาลุฮูลิอันนะฮูลัมยับฮัสอันดีนิลลาฮ์วะลัมยุฮาวิลอิสติมาอิลาบะยานิลลาฮิลลซีจาบิฮิยาบิฮิลมุรสลีน มุรสลูนพี่น้องครับ คนกาเฟร บั้นปลายของเขาก็คือ ปฏิเสธ และก็ดอลาละหลง ทำไมล่ะครับ ทำไมเขาจึงหลง ทำไมเขาจึงเป็นผู้ปฏิเสธ คำตอบชัดครับ ลิอันนะฮู ลัมยับฮัสอันดีนิลละเพราะพวกเขาเหล่านั้น ไม่ไม่บะฮัสคือไม่วิเคราะห์ในศาสนาของอัลลอฮ์ ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงพูดไว้ในอัลกุรอาน อัฟลายะตะดับบารูนันกุรอาน อัมอาลากุลูบินอักฟาลูฮา ทำไมเล่าพวกเขาเหล่านั้นจึงไม่ตึกตองอัลกุรอาน หรือหัวใจของเขาถูกลั่นดานไปเสียแล้ว คุมถึงกุฟาร์มักกะฮ์มุชริกมักกะฮ์ในยุคที่นบี สอนศาสนา พี่น้องครับ การวิเคราะห์เนี่ย มันจะทำให้เราพบพระเจ้า นะ อย่าเป็นบุคคลที่ติดแค่โควิดแล้วไปไม่ถึงอัลลอฮ์ อีมานเรามันจะซวย กลัวสุดๆพี่น้องกลัวโควิดสุดๆเลย กลัวจนกระทั่งไม่ละหมาดนะบางคนนะ โอ้โหหาทุกวิถีทางเลย แต่อีตอนเขามีการเรียนการสอนเนี่ย ไม่เคยแบ่งเวลาไปรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์เลย เวลาเกิดโควิด ดูอาไหนก็อ่านไม่ได้ บิสมิลลาฮิลลาซีลายะดุรุมะอัสมิฮิไซอุลฟิลอัรดิวะลาฟิสซามาวะฮุวัสซามีอุนอะลีมไม่รู้ ไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้เพราะไม่เรียนไม่รู้เพราะไม่อ่านไม่รู้เพราะไม่ฟังและเจ๊งไหม ตายตายยังไงเนี่ยคนเหล่านี้ ตายยังไงพี่น้อง อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นี่แหละครับคนประเภทเหล่านี้นะเวลากาเฟสถูกหวยลอตเตอรี่ห้าใบนี่โอ้โหอิจฉาเขาแม่เราแทงแทบตายไม่ถูกนั่นแหละคนคนเนี้ยจะเลื่อนตำแหน่งเป็นอิสลามก็ยากยังเป็นแค่คนแขกอยู่ไงไปดีใจกับที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยมัดกับคนกาเฟร เพราะอัลลอฮ์ให้เขาแค่ดุนยาพี่น้องจำไว้ด้วย จำไว้ด้วยเอานะเอาไหมล่ะ เอาแค่ดุนยานะเอาไหมแต่ตายไปนะไปนรกใครเอาบ้างล่ะพี่น้อง นี่คือการวิเคราะห์นี่คือการเจาะลึก ก็ผม นั่งเครื่องไปบรรยายที่เกาะสลายอ่ะนั่งเรือ ประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะสปีดโบ๊ท กว่าจะถึงเกาะสลาย ได้วิเคราะห์ทะเล ได้วิเคราะห์ต้นโกงกาง ที่มันอยู่เป็นเกาะที่ในบางทีก็สิบไร่ยี่สิบไร่ วิเคราะห์ยังไงล่ะครับพี่น้อง ถ้าไม่มีต้นโคงกลางในทะเลเนี่ยต้นโคงกลางในทะเลที่เขาพูดเนี่ยนะ เราจะได้กินสัตว์น้ำไหม ฮะพี่น้อง เราจะได้กินสัตว์น้ำไหมถ้าไม่มีต้นไม้ต้นโกงกางที่คอยกันสัตว์ร้ายสัตว์ใหญ่ปลาใหญ่ที่จะเข้าไปกินไข่สัตว์เล็ก นี่อำนาจของพระองค์หรือเปล่า หรือนั่งเรือในทะเลก็แค่ทะเล ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็ลูกไม้บนพื้นดินเนี่ย ทำไมล่ะมันกินน้ำจืดด้วยกันน่ะมันมีกี่รสชาติ อย่างมะนาวอย่างน้อยนาอย่างส้มโออย่างเงาะอย่างกล้วยอย่างมะม่วงมันมีอย่างเปรี้ยว สุดๆอย่างหวานอย่างมันโอ้ยมีหลายรสใครทำอ่ะ ไม่คิด สมองยุ่งอยู่กับเรื่องดุนยาหาอาหารกินอย่างเดียวแต่อาคิเราะห์จะไปไม่เคยรับรู้เลยว่าตัวจะกลับไปยังไงอะไรยังไง ละหมาดก็ไม่เอาไม่ได้สนใจอะไรในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์เลย แล้วท่านจะทำยังไงล่ะ วันที่จะกลับอ่ะ ก็ร้องตายสิร้องขี้มูกโป่งเลย ทำไมล่ะพอวันจะตายนี่คนนี่มันนึกหมดเลยนะ ละหมาดเกือบจะนับได้เลยทำความดีมาเท่าไหร่ซอดากอเท่าไหร่บริจาคเท่าไหร่นึกมาหมดเลยแต่ถ้าเราเป็นคนที่ทำความดีมากกว่าความชั่วล่ะอัลลอฮ์ก็ดีอกดีใจไงพี่น้อง นะที่จะไปเห็นรางวัลที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ให้กับเราในวันที่เรากลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น ฉะนั้น วัลกาฟิรุ คนกาเฟรคือคนที่ไม่ใช่อิสลามก็แล้วกัน บั้นปลายของเขาบนการกุฟรของเขา และการดอลาละของเขาจะอยู่อย่างนี้ จะอยู่ในเป็นผู้ที่ปฏิเสธและก็อยู่ในสภาพที่เขาหลง ลิอันนะฮูลัมยับฮัด อันดีนิลลาห์เพราะเขาไม่ได้วิเคราะห์ จากศาสนาของพระเจ้าของพระองค์ วะลัมยูฮาวิลอิสติมาอิลาบายานอิลาฮิและไม่พยายามในการที่จะสดับรับฟังในการอธิบายของอัลลอฮ์ซึ่งที่ได้ส่งรอซูล แต่ละยุคมาให้คำอธิบายเราไม่เคยรับรู้ มีหนำซ้ำสวน สวนคำสอนของอัลลอฮ์สวนคำสอนของรอซูลสวนเรื่อยไป ซิยาดะตันอาลาซาลิกะฟะวะอิซาซามิอะ อายาติลลาตุตลาอะลัยฮิ อิตตะคอซะฮาฮุซุวาลิซาลิกะฟะอามาลุฮูมารดูดุนวะฮุวะมุอากิบุอะลากุฟริ พอในเมื่อยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับ อะไร เมื่อเขาได้ยินโองการของอัลลอฮ์ ถูกอ่านบนพวกเขา นะ อิตตะคอซะฮาฮุซุวาเขายึดเอาโองการของอัลลอฮ์เป็นเรื่องล้อเล่น เออเป็นเรื่องล้อเล่น ฟาอามาลูฮูมัรดูดนมางานของเขาผลงานของเขาจึงถูกส่งกลับอัลลอฮ์ไม่รับ ว่าฮุวมุอากีบุอาลากุฟริฮีบ้านปลายของเขาก็คือปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง ฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ พูดให้เราฟังในสุเราะห์ฟุรกอน ในอายะที่ยี่สิบสาม อัลลอฮ์บอกไงครับพี่น้อง อัลลอฮ์บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะกอดิมนา อิลามาอามิลู มินอามัลินฟะญะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ แปลว่าอะไรพี่น้อง นี่คือ อ่านกุรอานแล้วพยายามหาความเข้าใจในความหมายของกุรอาน อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะกอดิมนา อิลามาอามิลูมินอามัลิน ฟะญะอันนาฮูฮะบาอัมมันซูรอ และเรา ได้มุ่งสู่ส่วนหนึ่งของการงานที่พวกเขาได้ปฏิบัติไปแล้ว นะ เราจะทำให้มันไร้ค่ากลายเป็นผุยผง ธุลีในวันอาคิเราะห์ ชัดเจนเลยไหมคำตอบ ซูเราะห์ อะไรครับ อิบรอฮีมอายะห์ที่สิบแปด อัลลอฮ์บอกชัดเจนเลย เราได้นำมาเรามุ่งสู่ส่วนหนึ่งของการงานที่พวกเขาได้ปฏิบัติไปแล้วและเราจะทำให้มันไร้ค่ากลายเป็นผงธุลีที่ลอยอยู่บนอากาศ ใครครับ งานของคนที่เป็นคนแขก ไม่รู้อะไรทั้งสิ้น ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นงานของคนกาฟิรีนที่อัลลอฮ์บอกเพราะวันอาคิเราะห์เราก็ให้มันกลายเป็นผงธุลีที่ปลิวว่อนอยู่ให้เขาเห็นด้วย ฉะนั้น เมื่อพี่น้องได้ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง นะ การที่เรา ใช้ชีวิต ในโลกดุนยา ในสภาพที่ ไม่รับรู้อะไรกับ คำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล สุดท้ายบั้นปลายชีวิตก็คือมีแต่น้ำตามีแต่ความโศกเศร้ามีแต่ความระทมขมขื่นพี่น้องครับ ฉะนั้น เขา ยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นว่า ตัวอย่างเรื่องเหล่านี้แหละพี่น้องครับ ดาคอลารอจุลุน อิลาบุสตานินกะบีร ลายัมลิกุฮู คนคนหนึ่ง ชายคนหนึ่งได้เข้าไปในสวนที่ใหญ่ แต่เขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในสวนนั้นเป็นสวนคนอื่น ฟาวายดาฟีฮิลฟาวาเกีย เขาก็ได้พบในสวนนั้นมีผลไม้มากมายก่ายกองเลย มีแอปเปิ้ลมีเงาะมีน้อยหน่อมีทุเรียน วะอันวา อิลมากูลาต วะอันวาอัลมากูลาตและก็ชนิดต่างๆของ อาหารการกินพวกลูกไม้ ฟาอาคอลาวาซารอบะเข้าไปในสวนกินเลยครับเด็ดลูกไม้กินเลยน้ำใสในร่องน้ำ ดื่ม ซุมมาอาคซายากูมุบิอามาลินดาคิลินบุสตาน หลังจากนั้น คนคนนี้ก็ยืนการทำหน้าที่ในสวน ต้นไม้ต้นนี้กิ่งมันหักต้องตัด ต้นนี้มันถี่ไปต้องถอน นะต้นนี้รักษาเอาไว้ทำอย่างดีเหมือนเจ้าของเลย พอกินลูกไม้ในสวนเรียบร้อยแล้ว วะติลกายากริสุฮาวะดะคลาบุสตานุนรอจุลุนอาคอต ไอ้ชายคนแรกที่เข้าไปทำทุกอย่างเลย แต่ไอ้คนที่สองนี่เข้ามา กล่าวกับตัวเองว่า ลันอัฟอะละไซอันบิฮาซันบุสตานฮัตตาอัตตาซิลาบิซอฮิบินบุสตาน เอาไหม ยุมซิลูฮูเอายานูบุอันฮุ คนสองโดดเข้าไปในสวน พี่น้องครับไม่ทำอะไรเลย นะและเขาพูดกับตัวเองว่าฉันจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น จะไม่กินน้ำจะไม่ดึงลูกไม้เข้ามากินจะไม่พรวนดินจะไม่ถอนต้นไม้อันนี้มันถี่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นจนกว่าฉันจะติดต่อกับเจ้าของสวนหรือ คนที่มีหน้าที่ดูแลสวน ฉันถึงจะทำไม่งั้นฉันจะอยู่เฉยๆพี่น้องครับฟังและคิดตามให้ดี วะอาคซายะบฮะซุอันฮุ ฟะอิซันบิมันดูบินซอฮิบุนบุสตาน ยาซุลุบิฮิมา แล้วก็ เขาก็ วิเคราะห์ ในสวนอันนั้นน่ะ ฟะอิซันมันดูบซอฮิบุนบุสตานทันใดนั่นเองพอเขามองดูแล้วได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นคนดูแลสวน มาถึงคนทั้งสองพอดี ฟัสตังกะระมันดูบุอามาลซักซิลอาวัน เจ้าของสวนเนี่ยปฏิเสธ การกระทำของคนคนแรก โดดเข้ามาในสวน แต่ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในสวนนั้นเลย แต่ทำทุกอย่าง ดื่มน้ำเด็ดผลไม้มากินถอนต้นไม้อันนี้ควรถอนอันนี้ควรตัด พี่น้องครับ เจ้าของสวนมาพอดีเลยมาเจอคนสองคน คนแรกถือวิสาสะคนสองไม่ทำอะไรทั้งสิ้น จะถามเจ้าของสวนก่อน และก็ขอรับอนุญาตจากเจ้าของสวนก็จะทำ วะลากินนะฮูลัมยะตัมมะบินกะลาม แต่ว่า เจ้าของสวนเนี่ยเขาไม่ตำหนิด้วยกับคำพูดคนคนแรกที่ถือวิสาสะ วะอาคซายะตะซัรฮุมบิสตานบิดูในอิสติบินมาลิกิฮีแต่ เขาก็คิดอยู่ในใจว่า ไอ้คนแรกเนี่ยมันโดดเข้ามาในสวนเรา มันทำนี่ดี นะทำโน่นทำนี่ถอนหญ้าแล้วมาเด็ดลูกไม้กินแล้วก็กินน้ำในร่องน้ำมันกินได้ ทำดีเลยแต่ว่ามันเสียตรงที่ว่า ไม่ได้รับอนุญาตจากเรานะมันเสือกนะ พี่น้องเหมือนกันไหม กับคนที่บอกว่าไอ้โน่นก็ดีไอ้นี่ก็ดีไอ้นั่นก็ดีโดยที่นบีไม่ได้ทำอ่ะเหมือนกันไหมกับไอ้คนสองคนเนี่ยถ้าจะได้รางวัลนะได้จากใครก็ให้กับคนที่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่เจ้าของสวนเปรียบเสมือนนบีมุฮัมมัดครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์